สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเครื่อง ppb RAE 3000 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ของ Honeywell นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องของ ppb RAE 3000 นะคะ ก็คือวัดสาร VOC นะคะ ก็คือสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ range จะอยู่ที่ 0 ถึง 9,999 ppm เลย แล้วก็ resolution จะอยู่ที่ 1 ppb แล้วก็ response time อยู่ที่น้อยกว่า 3 วินะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะฟิลเตอร์ก็ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะกรองฝุ่นแล้วก็ความชื้นเนาะ ตัวนี้ก็คือข้อห้ามก็คือห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลย ค่ะ อย่างตัวนี้ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ 738 กรัมเลย ค่ะ ตัวนี้ก็กราฟิกแสดงหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 28 คูณ 43 มิลลิเมตรนะคะ พร้อมไฟด้วยนะคะแล้วนี่เราจะเปิดไฟให้ดูนี่อันนี้เราเปิดไฟมันสว่างเนาะ เราเปิดไปละโอเค นี่คือการช่องที่เปิดไฟเนาะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนนะคะช่วงถ้าแบตเต็มนะคะ ช่วงระยะเวลาการทำงานของเครื่องนี้ก็อยู่ที่ 16 ชั่วโมงเลยอะแดปเตอร์เป็นแบตเตอรี่ alkaline นะคะ เสียงของตัวนี้ก็อยู่ที่ 95 เดซิเบลเลย เป็นเสียงสัญญาณเตือน เราจะกดให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็เสียงมันจะดังนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถบันทึกข้อมูลทุก 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลา 1 นาทีก็จะบันทึกเนาะ เครื่องตัวนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่สามารถทนได้อยู่ที่ลบ 20 องศาเซลเซียส แล้วก็ถึง 50 องศาเลยนะคะเรามาดูกันค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ เราก็เมื่อกี้เราทำการกดเสียงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คือกดเสียงตัวคือปุ่มนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เรากดไฟไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้แบตเต็มอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นค่าที่โชว์แสดงนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเป็นปั๊มนะคะ ว่าปั๊มทำงานใช้งานดีอยู่ ตัวนี้นะคะที่บอกไปก็คือสามารถบันทึก Data Logger ก็คือบันทึกข้อมูลย้อนหลังได้อย่างตัวนี้นะคะจะ CF นะคะก็คือเป็น correction factor นะคะ เป็นการปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบที่ทำให้ค่ามันถูกต้อง ตอนนี้เป็นแก๊ส isobutene นะคะ คือตัวนี้เป็นแก๊สที่ทางบริษัทเราทำการ calibrate ซึ่งเป็นแก๊สที่ค่อนข้างมีพิษที่น้อยเลยทำการมา calibrate ค่ะ ค่า CF ของมันก็จะอยู่ที่ 1 นะคะ ค่ะ เราทำการกดไป ค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะขึ้นโชว์เป็น TWA ก็คือ Time Weighted Average นะคะ ก็คือเป็นค่าเฉลี่ย 8 ชั่วโมง ที่เป็นช่วงในการทำงานที่เราไม่ควรเจอเลย แล้วก็ STEL นะคะ ก็คือ Short Time Exposure Limit นะคะ เป็นช่วงค่าเฉลี่ยระยะสั้นๆ แล้วก็กะประมาณว่าสัก 15 นาที เป็นช่วงเวลานะคะ แล้วก็ peak เมื่อกี้เราทำการเปิดเครื่องไปแล้วเนาะ แล้วก็จับค่าที่มันสูงสุดตอนนี้ก็อยู่ที่ 73 ppb เราสามารถทำการกดเคลียร์ได้ก็คือกดตรงนี้ กดเคลียร์ได้เลยนะคะ เรามาดูผลไป อันนี้ก็จะเป็นวันที่เวลาแล้วก็อุณหภูมิ เครื่องตัวนี้เราสามารถทำการปรับเปลี่ยนเวลาเป็นวันอะไรได้ทุกอย่างเลย สามารถปรับได้นะคะ อันนี้เราก็พูดไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราใช้แก๊สนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นขึ้นว่าเราจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ไหม อย่างเครื่องตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ คือเราจะสามารถจะดูข้อมูลย้อนหลังว่าเราบันทึกค่าอะไรไปบ้าง มันก็จะขึ้นโชว์เราเสียบคอมพิวเตอร์ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ เพราะว่าทางเราไม่ได้มีโปรแกรมอะไรพวกนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็มีทั้งหมดมีแค่นี้ นี่ก็จะเป็นปุ่มไฟ ปุ่มเสียงทุกอย่างเลย อันนี้เสียงนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นลมที่มันออกมา นี่ตรงรูนี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็ Orange ก็มีแค่นี้ละค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ ในการรับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ